อัปเดตเลยนะครับ วันนี้ผม <coughs> จะ ซ่อม เครื่อง ห้า เอ เอฟ อี นะครับของ Soluna ที่ผมเอาไปขนไม้นะครับ ขนไม้ในการเผาถ่าน พอดีผมเห็นมันเกี่ยวกัน เผื่อไปแชร์ให้เพื่อนสมาชิกให้ให้ทราบบางบาง <coughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ในการซ่อมเครื่องยนต์หรืออะไรเนี่ยนะครับ ขอให้เรารู้แค่หลักการของมันคือมันทำงานยังไง อ่าตัวนี้ก็คือประเก็นนั้นเป็นเป็นประเก็นกระดาษนะครับ ที่ผมเอาใส่ประเก็น ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นของปลอมนะครับ มันไม่ใช่ประเก็นแท้ประเก็นแท้มันแพงมันพันเอ็ดนะครับ ตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาท ปัญหามันคือ มันน่าจะ leak สูบสามนะครับ leak ต้องยกใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทากาวใหม่ ทีนี้ผมเอามาแชร์ ผมทำหลายครั้งแล้ว อันนี้ครั้งที่ครั้งที่สามแล้วมั้ง อ่าก็เลยอยากจะอัปเดตพวก วิดีโอไว้นะครับ ในกรณีเราลืมเราอะไรปุ๊บเนี่ย จริงๆสำคัญสุดก็คือ mark พวกนี้นะครับ mark ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ สองจุดที่สำคัญนะครับ ก็คือตั้ง mark นี่คือมองผ่านนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือมองผ่านมูเล่ตัว สายพาน timing นะครับ แล้วก็ ไปตรงกับจุดนี้นะครับ เห็นไหม mark ข้างในปุ๊บ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ mark ข้างล่างเห็นไหมครับมันตรงกัน แล้วก็ mark ตัวนี้โดยที่ลูกสูบอยู่ในตำแหน่ง ขึ้นสุดนะครับ เราเอาพวกอ่า อะไรก็ได้นะครับแย่ สมมติว่าเราดับเครื่องปุ๊บเราเราจะซ่อมเงี้ย เราก็หาหลอดเล็กๆอะไรเงี้ยมาแย่ถอดหัวเทียนก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ ดูตำแหน่งขึ้นสุดของลูกสูบ แล้วก็ตั้ง mark ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่คือเราไม่ได้ถ่ายรูปหรืออะไรไว้นะครับ แล้ว mark พวกนี้สำคัญนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์บางรุ่นเนี่ย ถ้าเราใส่ผิดปุ๊บพังเลยนะครับ แต่นี่ดีหน่อยก็คือ วาล์วมันหลบนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆน่าจะหลบหมดแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่า มากๆก็ แต่ก่อนวาล์วไม่หลบนะครับ หรือมีบางยี่ห้ออันนั้นผมไม่ทราบนะครับ ไปไปไปค้นหากันเอง อันนี้คือสำคัญสุดก็คือตั้ง mark นะครับ เนี่ย ไอ้ราวลิ้นทั้งคู่เนี่ย นะครับ ให้สัมพันธ์กันแบบนี้ ไอ้ตัวนี้คือ ห้า เอ เอฟ อี นะครับ แต่ถ้าเครื่องรุ่นอื่นมันก็จะเป็นอีกอีกแบบนึง เราหาทางเน็ตก็ได้นะครับ อ่า มันจะมีคนมาแชร์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอแชร์เรื่องนี้นิดนึงนะครับ เผื่อใครเอาไปใช้งานนะครับ ปัญหาของ อ่าเสื้อ ประเก็นเสื้อฝาโก่งฝาอะไรเนี่ย ฝาโก่งเอาไว้ที่หลังเลยนะครับ เราถอดฝาออกมาเนี่ยเราเช็คได้นะครับ ตรงนั้นไม่ต้องไปใส่นะครับ ไม่ต้องไปใส่ให้ฝาเรียบ สำคัญที่สุดคือใช้ประเก็นของแท้แล้วก็อัดกาวดีๆนะครับ ใช้ได้นานนะครับ น่าจะเป็นสิบสิบปี แต่ตัวนี้ประเก็น ประเก็นตัวนี้นี่ จริงๆผมจะซื้อของแท้แหละวันนั้นแต่ว่า ก็มามาคิดดูว่าเออเอาไปซื้ออย่างอื่นก่อนไหมเพราะว่า ครั้งล่าสุดที่ผมซ่อมนะผมใช้ได้เกือบปี แต่ตัวนี้อยู่ได้ไม่ถึงสองเดือน หรือเป็นเพราะเราอัด ฝาสูบเพราะว่าผมไม่มี พินเกจวัดนะครับอ่า pressure gauge ในการวัดไอ แรง torque ของฝาสูบ โดยใช้มือธรรมดานะครับแต่ครั้งก่อนผมก็ใช้ธรรมดานะครับ แต่ทีนี้มัน ไม่ไม่ทนนะครับ แต่ถ้าของแท้เนี่ยมันจะเป็นเหล็กไงมันจะเป็นโลหะผมไม่รู้ว่าเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรนะครับ มันจะ ทนมากนะครับปัญหาเรื่องพวกนี้คือถ้าถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยปุ๊บหม้อน้ำมีปัญหาแล้วนะครับ หม้อน้ำดันมั่งอะไรมั่ง ปัญหาบรรลัยบรรลัยเลยบรรลัยการช่าง <laughs> เราก็จะพ่วงไปถึงพวกเกียร์พวกอะไรละทีนี้แต่ตัวนี้ทนมากนะครับ เครื่องตัวนี้นี่สุดยอดผมใช้มา แทบจะไม่มีตุกติกเลยนะครับ ในการ ทำงานของเครื่องตัวนี้ ยอมจริงตัวนี้นะครับรักมากด้วยเดี๋ยว มีตังค์เดี๋ยวจะซ่อมดีๆนะครับ ผมจะซ่อมเองแหละเพราะว่าตอนนี้คือรู้จักเขาหมดแล้วนะครับทั้ง suspension ทั้งระบบเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ขอแชร์สองเรื่องแล้วกันเรื่องถ่านเมื่อวานนี้ผมก็อัดแล้ว โอเคขอบคุณครับ